สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Therunningboy นะครับ วันนี้ก็เป็นการเรียนกับโค้ชนักเป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะครับ ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วเนาะก็ไปดูดีกว่าว่าวันนี้เรียนอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันในการเรียนนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่สนามเชานะครับมาบูรพานะครับ กับครั้งที่ สี่ ไป วันนี้ก็ วอร์มก่อนนะครับ
แล้วก็ A skip สองเที่ยว แล้วก็อะไรนะ เอ่อ straight leg bound สองเที่ยวแล้วก็ com combine สองเที่ยว
Anchoring สองเที่ยวใช่ไหมครับ
อ่าไหล่อย่าเกร็งน้องไหล่อย่าเกร็งก็โน้มข้างหน้าหน่อย อ่าไหล่อย่าเกร็งครับอย่าเกร็งไหล่อย่าเกร็งไหล่เบี่ยงไหล่ข้างหลังเบี่ยงศอกไปข้างหลัง ข้ามตะตุ่มนะครับข้ามตะตุ่ม เพิ่มความเร็วเนาะไม่เร็วขึ้นสะบัดมือขึ้นตีแขนอย่าเกร็ง เล็กไป
เอรันนะครับ
ข้ามกลางนะแข้งข้ามกลางนะแข้งแข้งขึ้นไปอีกแข้งต่ำสูงกว่าเดิม
ข้ามเข่านะครับ
อ่าข้ามข้ามน่องขึ้นมาเลย ระดับพวกเขาอ่ะข้ามน่องขึ้นมาเลยให้สูงนิดหน่อย
เริ่มที่ดิวนะครับ
เป็นเก้าสิบองศาแบบนี้เลยเนาะข้ามข้ามเก้าสิบองศาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยข้ามเก้าสิบองศา อ่าลองดูครับลอง ไปครับไปอ่า ของเท่งก้มหน้าหน่อยก้มหน้านิดนึง เปลี่ยนแขน โน้มตัวข้างหน้าหน่อยตัว ไปในตัว straight leg bound พวกเราเข้าใจเนาะ straight leg bound ครับ
Straight leg bound นะครับ
เคลื่อนที่นะครับนะเคลื่อนที่ครับตัวโน้มตัวข้างหน้านิดนึงนะครับนะ ที่จังหวะให้ตัวลอยนิดไม่ต้องรีบนะครับให้ตัวสปริงหน่อยนะครับพยายามถีบขาเนาะตบขาลงมาปั๊บต้องถีบข้างหลังให้เยอะนะครับถ้าเราถีบข้างหลังน้อยอ่ะมันก็จะไปแบบเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยไปอยู่ข้างหน้าตุ๊กๆเนี่ยเราลงปั๊บต้องถีบข้างหลังต้องได้นะครับได้ต้องได้นะ โอเคครับลองดูครับแขนเนาะแขนเปลี่ยนเปลี่ยน โน้มตัวข้างหน้านิด มุมองศาสะโพกเนี่ยมันกลางมันกลางมันยืดได้น้อยเนี่ยเวลาเราเตะมันก็เตะไม่ค่อยขึ้นหรอกทีนี้เวลาเราจะเตะพยายามเตะสูงเนี่ยมันก็ชดเชยด้วยการโน้มไปข้างหลังเพราะฉะนั้นเตะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับแต่ให้ทำให้ถูกต้องนะครับแต่สำคัญก็คือจะเตะสูงแค่ไหนไม่สำคัญแต่สำคัญคือเตะขึ้นไปแล้วเนี่ยจังหวะที่ลงปั๊บตัวต้องต้องไดไปข้างหลังให้ได้ต้องถีบข้างหลังให้ได้ต้องถีบให้เยอะให้ได้ให้ตัวลอยให้ได้นะครับ อันนี้เนาะตะปบปั๊บ ถีบให้เร็ว อันนี้จะลงด้วยปลายเท้านะฮะ เหวี่ยงแขนให้เป็นจังหวะนะเหวี่ยงแขนนะเตะขึ้นไปเหวี่ยงแขน แขนเหวี่ยงเป็นจังหวะอ่าอันนี้จะปล่อยแขนลงหน่อยให้ยาวหน่อยเพราะเราทำเร็วขึ้นเนาะ มือมือก็แบนะครับให้เป็นจังหวะแขนใช้อย่าเกร็งแขนนะครับใช้ไหล่เป็นจุดหมุนเนาะแต่ตรงนี้จังหวะดิวบางทีมันจังหวะมันกว้างนะแขนถ้าเกิดแขนแขนแค่นี้มันอาจจะไม่พอมันอาจจะต้องปล่อยแขนลงมาขนาดนี้นะครับ แต่ทำให้เป็นธรรมชาตินะครับ อ่าลองให้ดูนะแต่ไม่ให้การปล่อยแขนนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับที่ทำอยู่นะเห็นแล้วขึ้นแขนงอธรรมชาตินะ ใช้ไปข้างหลังเยอะให้กดเท้าลงไปข้างหลังอ่า
เป็น A script นะครับ
A skip นะครับ A ทุกครั้งก็เนาะเข่าตรงปลายเท้านะครับนะ ขึ้นมาตุ๊บตุ๊บจังหวะนะครับจังหวะ
A script นะครับ
พยายามยกเข่าขึ้นมาให้ได้อย่างน้อยให้ได้ฉากนะจริงต้องยกสูงกว่าแต่ให้ได้ฉากอย่างน้อยแล้วกันนะครับ ขาล่างขาล่างตุ๊บๆไว้ A skip เวลาฝึกเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยตะปบเท้าให้แรงให้รุนแรงขึ้น หมายถึงว่าตบคำว่ารุนแรงวันนี้นี่ไม่ใช่ว่าตบคล้ายๆกระทืบเท้าให้เร็วนะครับแต่หมายว่า เท้าให้ไวตะปบเท้าให้ไวนะแต่ใช้คันผิดก็เรางงอีกนะครับ เวลาลงเนี่ยเวลาขึ้นมาใช่ไหมครับมันมีจังหวะค้างแต่เวลาลง ปั้งเวลาลง ปั้งเวลาลง อ่ะลองดูครับ
A script นะครับ พยายามยกเข่าให้ตั้งฉากนะครับ
เวลาใครไม่ได้ทำถูกนะครับคือจังหวะมันอาจจะย่อลงแต่จังหวะต้องถูกนะครับ เปลี่ยนแขนด้วย แข้งก้มหน้าลงไปก้มหน้าลงไปฮะก้มหน้าลง เอามือ เพ่งเอาขาไปข้างหน้าไม่ให้อย่าบีบก้นแล้ว แต่ใครไม่ได้ก็ให้ทำอย่างนี้เนี่ยใครยังไม่ได้นะ ตบตบใต้ขามันมันอย่างนี้นะอ่าตบใต้ขานะเนี่ยตัวจูเนียร์ด้วยนะครับใช่ไหมของของเพ่ง
อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
ยืดตัวยืดตรงยืดตัวขึ้น
ยืดตัวตรงนะครับ
ขาหลัง ขาหลังใช่ไหมครับขาหลังใช่ไหม ขาหลังปึ๊บ ไม่ใช่แบบนี้ แต่เป็นแบบนี้ จังหวะกระโดดเขาตึงๆนะครับ
ท่าต่อไปเป็น combine นะครับ
ทำให้เห็นความแตกต่างนะครับนะ แองกิ้งมันอยู่ข้ามข้ามไปหลังตะตุ่มเนาะแต่พอเป็น A run นะมันต้องข้ามข้ามอะไรครับ ข้ามกลางน่องกลางหน้าแข้งเนาะทำให้เห็นความแตกต่างแขนนะครับแขนเนาะงอเหวี่ยงให้ถูกต้องนะครับตัวนะ อ่ะ
combine นะครับ anchoring บวก A run นะครับ
ก่อนว่า A run A run
ท่านี้ใช้ hip flexor เยอะนะครับ
อ่ะเอาใหม่นะเที่ยวนะ
อีกเที่ยวนะครับ
ใครที่ยกสะโพกไม่ขึ้นยกขาไม่ขึ้นยกเข่าไม่ขึ้นนะกลับไปเล่นให้เยอะเลยใช้ยางเล่นให้เยอะวิ่งเตอร์เนาะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถจะพัฒนาการวิ่งได้นะเพราะความแข็งแรงไม่ได้มันพอกลับมามันก็จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมตลอดนะครับอ่ะไปเลยไปเไปกิ้งก่อนนะก่อนห้ามกระโดดที่ เอาเร็ว ย่อตัวที่ เวลาที่เราดิวหรือเวลาวิ่งสะโพกต้องไม่ต่ำกว่าที่เราตอนที่เรายืน อ่าทุกคนฟังด้วยนะครับเวลาที่เราวิ่งเวลาที่เราดิวเนี่ยสะโพกเราต้องอยู่ระดับที่เรายืนที่เราเดินนะครับนะ ถ้าเราวิ่งแล้วสะโพกมันต่ำลงแปลว่าอะไรครับ แต่เราย่อตัววิ่งถูกไหมเวลาย่อตัววิ่งเป็นไงอ่ะ ยืดตัวขึ้น
อีกเที่ยวนะครับ
ยืนระดับไหนสะโพกต้องอยู่ระดับนั้นนะครับอย่าย่อตัวลงไป เดี๋ยวเดี๋ยว stride stride สามเที่ยวเนาะ stride stride นะครับ stride stride เนาะเข้าใจ stride เนาะ stride ประมาณนักสามสิบเมตร
สไตล์สามสิบเมตรสามเที่ยวนะครับ
วิ่ง stride นะครับ เราต้องวิ่งจับจังหวะให้ได้ เราดิวยังไงก็ต้องพยายาม วิ่งอย่างนั้นนะครับนี่เราดิวแบบเราวิ่งแบบเนี่ยก็คือหมายว่าการดิวมันไม่เชื่อมมาหาท่าท่าวิ่งเนาะ stride คือท่าวิ่งนะครับอันนี้เวลาวิ่งนะครับให้วิ่งจับจังหวะก่อนนะครับแล้วก็ยกขาข้างหน้าแทบแทบจะเป็นเก้าสิบองศานะครับเวลา stride เนาะ อ่า A run ยังไงเราดิวเรื่องของ A skip ยังไง เราก็ต้องวิ่งแบบนั้นสิครับ เอาดูใหม่เนาะ อยากให้ทุกคนวิ่งจับจังหวะก่อนนะครับวิ่งจากขาแทบข้างหน้าแทบจะเก้าสิบองศาเลยครับ ยกขาข้างหน้าแทบจะเก้าสิบองศานะครับ ยกขาข้างหน้าแทบจะเก้าสิบองศานะครับ แตกต่างกับเที่ยวแรกเที่ยวแรกโดยสิ้นเชิงนะครับขอปรบมือเดียวให้ทุกคนเลย
เฮ้ทุกคนเก่งมากนะครับ เที่ยวนี้ดีมากทุกคนครับ
เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่เที่ยวที่หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูคลิปเนาะเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างเที่ยวแรกกับเที่ยวสองเลยนะครับ
เที่ยวที่สามนะครับขาพยายามยกให้เก้าสิบองศาเลยนะครับตะปบขาแล้วก็ล็อกลำตัวนะครับ
อ่ะเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะไปครับ ยกขาแทบเก้าสิบองศานะครับเก้าสิบองศาแล้วโน้มไปข้างหน้า วางวาง เดินที่พุทธน้อย
เท้าพยายามลงที่มิดฟุตนะครับ สไตล์นะครับ เป็นทางตรง
พวกเราอย่าเพิ่งรีบออกนะครับเดี๋ยวคนให้คนข้างหน้าออกไปพักก่อนนะเราไม่ต้องรีบนะครับ ไปถึงแล้วก็ แล้วก็เดินค่อยๆเดินกลับมานะ
สไตล์หนึ่งร้อยเมตรนะครับ โค้ชบอกวิ่งให้เป็นจังหวะนะครับ
ตัวช่วงแรกอ่ะ ให้ก้าวทีที ก้าวต่ำๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งยกขาสูงนะก้าวทีๆก่อนช่วงออกตัวนะถ้าเรายกขาสูงเลยไปไหมครับ มันเหมือนวิ่งร้อยเมตรนะเขาไม่ยกขาสูงเลยหรอกช่วงออกตัวเท้าต่ำๆทีๆก่อน โน้มตัวเยอะช่วงแรกออกตัวนะโน้มตัวเยอะก้าวทีๆต่ำๆพอพอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจไหมอ่า อ่าเดี๋ยวลองดูเนาะก้าวทีๆนะครับขาเรียบพื้นหลังจากนั้นพอตั้งตัวได้แล้วค่อย อ่าลองดูครับ โน้มตัวให้เยอะ การยกเท้าขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดตอนนี้ให้คือให้ยกเท้าสูงเนื่องจากว่าเราวิ่งระยะสั้นนะเป็นการวิ่งระยะสั้นนะครับแต่พอวิ่งไกลรูปก็จะลดลงนะครับมันจะลดรูปลงนะตอนนี้ฝึกเพื่อให้เราได้ยกสะโพกให้เรารู้จังหวะจับจังหวะการวิ่งให้เราไม่บั่นพลิกนะครับฝึกจนกว่าร่างกายจะจำสภาพสภาพกล้ามเนื้อจะจำนะครับ ขึ้นนะเวลาเราวิ่งได้ไกลเราแขนเราเหวี่ยงแค่นี้ใช่ไหมแต่เราวิ่งเร็วขึ้นระยะสั้นเนี่ยแขนมันอาจจะต้องกว้างขึ้นเนาะเพราะมันต้องเหวี่ยงกว้างขึ้นเนาะถึงจะทันรอบขาเรานะครับนะ นั้นตุนอย่าเกร็งแขนตุนด้วยนะครับต้องพยายามส่งศอกข้างหลังนะส่งศอกข้างหลังเหวี่ยงตรงกลางอย่าให้เหวี่ยงล้ำขวาอย่าให้ล้ำไปซ้ายซ้ายอย่าให้ล้ำไปขวานะครับพยายามแบ่งครึ่งนะครับล็อกล็อกล็อกข้อมือนะครับเราดูข้อมือเนี่ยข้อมือเราเป็นแบบทุกคนหันมาดูเนาะ ข้อมือเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเวลาวิ่งจริงเนี่ยถ้าเราวิ่งวิ่งระยะสั้นก็จะอาจจะต้องแบมือแบบนี้เนาะวิ่งเราดี มือข้อมือไม่ได้เป็นแบบนี้เราอย่าทำข้อมือเป็นแบบนี้อย่าเป็นแบบนี้อย่าให้เป็นแบบนี้นะครับข้อมือเนี่ยให้มันตรงแบบนี้ให้มันตรงกับแขนแบบนี้นะถ้ามันจะสะบัดก็คือสะบัดแบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ไม่ให้ข้อมือเป็นแบบนี้ข้อมือเป็นแบบนี้เราวิ่งข้อมือแบบนี้เราต้องจัดระเบียบร่างกายให้ได้นะครับนะอย่าเกร็งนะทำให้มันฟรีๆนะครับ เราทำทุกส่วนของร่างกายหัวไหล่ฟรีมือฟรีนะครับร่างกายฟรีได้เท่าไหร่นะครับมันก็ทำให้เราวิ่งได้ฟรีขึ้นสบายขึ้นนะครับการเกร็งก็จะลดน้อยลงเนาะการวิ่งก็จะโฟล์ขึ้นร่างกายจะไหลลื่นได้ดีขึ้นนะครับ แต่ให้วิ่งโดยโดยใช้รอบขาใช้การก้าวเท้าแบบที่เรากำลังฝึกกันนี่แหละนะครับแต่อย่าเร็วมากนะครับนะแต่ให้เห็นจังหวะว่าการก้าวเท้าของเราไม่ใช่การบัดคลิกเนาะไม่ใช่การจัดทรงลำตัวเหวี่ยงแขนให้ฟรีที่สุดให้วิ่งสบายที่สุดแล้วฟรีที่สุด หนึ่งพัน เมตรแบบสบายที่สุดแต่ไม่ให้วิ่งช้าแต่ระบบหายใจระดับระดับกลางๆเหนื่อยระดับกลางๆนะแต่ไม่ให้เร็วแล้วก็แต่ไม่ให้ช้าให้วิ่งเห็นเห็นท่าทางและทรงการวิ่งโอเคไหมครับ ท่าวิ่งที่เราฝึกนะนะ
หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะฮะสามรอบนะครับ
อ่า
ก็ไม่ต้องวิ่งเร็วมากนะครับวิ่งเน้นทรงที่เรียนมานะครับ
ลู่ไหนได้ลู่ไหนก็ได้เอาลู่แรกๆแล้วกันจะได้
ที่ฝึกมานะครับ
อ่าแต่จับจับเวลาด้วยเนาะจับเวลาด้วยนะครับไม่ได้ให้วิ่งแบบ interval ไม่ใช่นะครับนะวิ่งประมาณ แปดสิบแปดถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าให้เห็นท่าวิ่งเนาะ ไม่ต้องตามกันไม่ต้องตามกันครับความเร็วตัวเองนะความเร็วตัวเองการทรงการวิ่ง ตูนอย่าก้มหน้าเกิน
เริ่มแล้วนะครับ สามรอบนะครับ สรุปสามรอบนะจะได้จบที่เดิมนะครับ พยายามเน้นท่าวิ่งเดิมนะครับ ที่วิ่งมาที่เรียนมานะครับ ที่ฝึกมานะครับ ก็อยู่ในฟอร์มที่ถูกต้องนะครับ พยายามเหวี่ยงแขนนะครับ และพยายามยกขาให้สูงหน่อยนะครับ ก็พยายาม คงฟอร์มให้ดีนะครับ สี่ร้อย เมตรนะครับ
ไอ้ตกปล่อยปล่อยไหลน้อยอย่าอย่าเข้ามามากเกิน ปล่อยแดกอกไป
ครับ
เห็นไหมฮะพอให้ปล่อยปั๊บมันก็ดีขึ้นเนาะ
ครับ
ปกติของของบอยคือแบบนี้
เออ
มันเยอะไปเห็นไหมครับแล้วก็ยกไหล่นี้นี่พอปล่อยปั๊บมันฟรีขึ้นเลยเห็นไหมร่างกายมันจะฟรีขึ้น
ครับ
มันอย่าแดกเอาแค่ธรรมดาพอ
ครับ
อ่าแล้วบีบสะบักจริงแต่ไม่ให้ห่อไหล่ไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ให้ดกกระดกอกไหล่แบบนี้
ครับ จะผ่อนลงหน่อยครับ
ปล่อยไหล่ข้างล่าง อ่าก็จะวิ่งสบายขึ้น
ครับ ขอบคุณครับโค้ช
อ่าทีนี้เวลาจังหวะวิ่งนะครับ จังหวะวิ่งเนาะเวลายกเข่าที่แล้วให้วิ่งตอน stride เราจำตอน stride ได้ไหมครับตอน stride พี่หน้าให้เราวิ่งทุกคนเนี่ยคือพยายามยกขาขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะต้องการให้ stride วางเท้าสูงเนาะต้องการให้วิ่งให้ถูกต้องนะครับแต่นี่เวลาวิ่งไกลขึ้นนะครับจังหวะวิ่งเมื่อกี้นี้ต้องการให้เข่าอยู่ระดับนี้นะครับให้เข่าอยู่ระดับนี้นี่กลายว่าคนก็อาจจะวิ่งต่ำหน่อยก็เข้าใจตามสมรรถภาพเรานะเราจะยกขนาดเท่าเนาะประมาณนี้ครับยกสะโพกประมาณนี้เนาะ แทงเข่าข้างหน้าประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าวิ่งอยู่แค่นี้ก็ช้าไปหน่อยนะครับก็เลยอาจจะไม่เห็นฟอร์มเท่าไหร่พยายามยกยกขึ้นมาระดับนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะอาทีอีกครับเป็นตัวอย่างครับเว้นช่องว่างไว้เล็กน้อยประมาณนี้นะ มืออย่าเกร็งนะครับแขนจะเกร็งนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะโอเคนะครับ คราวนี้ทุกคนเหวี่ยงแขนไปข้างหลังสองมือพร้อมกันนะครับเหวี่ยงไปมาเหวี่ยงไปครับ เหวี่ยงลงมาแล้วอ่ะทุกคนหยุดค้างไว้เวลาเหวี่ยงมาแล้วให้มือไปอยู่ประมาณนี้นะครับให้มืออยู่ข้างหลังประมาณนี้นะคนเอามือแบบนี้ อยู่ประมาณนี้เลยเลยเลยเอวนิดหน่อย ส่งศอกข้างหลังนี้ครับส่งไปอีกอ่าให้มืออยู่ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะนะมือชี้ลงประมาณปลายมืออยู่ประมาณปลายกระเป๋านะครับนะเวลาเหวี่ยงขึ้นให้เหวี่ยงขึ้นประมาณหน้าอกประมาณนี้นะครับเหวี่ยงขึ้นมาแล้วเหวี่ยงลงไปพอเหวี่ยงลงไปปั๊บเหวี่ยงขึ้นเนี่ยแขนจะงอขึ้นมานิดเล็กน้อยเห็นไหมครับตอนเหวี่ยงขึ้นแขนจะงอขึ้นเล็กน้อยอยู่ประมาณหน้าอกเรานะครับหรือใกล้หน้าอกเราประมาณนี้นะใกล้หน้าอกเราประมาณนี้นะครับเวลาเหวี่ยงลงแขนจะอ้าวเล็กน้อยให้มือส่งไปข้างหลังเล็กน้อยแบบนี้นะอ่าไม่ให้ไม่ให้อยู่แค่นี้นะครับส่งไปข้างหลังเล็กน้อยเอาส่งไปนะครับส่งไปเนี่ยตูนส่งไปอีก อ่า ศอกจะถูกยกขึ้นเล็กน้อยนะครับอ่าส่งศอกเวลาเหวี่ยงแขนคือส่งศอกไปด้านหลังนะครับอ่าลองทำดูครับคนละยี่สิบครั้ง ไม่ให้เขย่า ที่วิ่งช้านี่นะเกณฑ์วิ่งช้า เหมือนทักทายภาพลองภาพว่าวิ่งแล้วเอามือล็อกไขว้หลังวิ่งสะดวกไหมครับเอามือไขว้หลัง ถ้าเราวิ่งล็อกแขนก็เหมือนเราวิ่งอ่ะมันตัวจะเป็นแบบนี้แล้วจะล็อกตลอดเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยใครยิ่งส่งแขนด้านหลังได้สูงคนนั้นยิ่งวิ่งได้เร็วกว่ามัน
สิบห้าปี
มันไม่มีแรงส่งไปข้างหลังใช่ไหมครับเพราะแรงส่งไปข้างหลังมีสองตัวหนึ่งคือการถีบขาถูกไหมอันนี้ก็ action แล้วก็ reaction ยิ่งถีบขาไปข้างหลังมากตัวก็จะพุ่งไป
ข้างหน้า
เหวี่ยงแขนถ้าพยายามส่งแขนไปข้างหลังได้มากตัวก็จะขยับไปข้างหน้าได้มากเหมือนกันแต่ถ้าวิ่งแบบนี้ส่งไปแบบนี้ มันก็ไม่มีแรงส่งไปข้างหลังใช่ไหมครับอ่าลองใหม่อ้าวทุกคนเหวี่ยงเหวี่ยงใหม่เหวี่ยงยี่สิบครั้ง อ่า สองสองมือพร้อมกันสองมือพร้อมกันก่อน อย่ากระชาก อ่าอย่ากระชากนะครับเดี๋ยวไหล่ฉีกอย่ากระชากไปให้เป็นจังหวะพอไปปั๊บจะเป็นจังหวะนี่นะเอาดูดูไหล่ขวาไม่ได้นะครับจะไปเป็นจังหวะเนาะไปเป็นจังหวะนะครับไปเป็นจังหวะ อ่าสองข้างหลังครับ
สลับแขนนะครับ
ไม่ต้องพุ่งสูงนี่พุ่งสูงขึ้นมาประมาณนี้ก่อนตะกำมือแล้วประมาณนี้อ่าส่งข้างหลังให้เยอะอย่าเกร็งไหล่อะไรลูก แขนนะครับตอนลงเนี่ยแขนมันจะอ้าตอนขึ้นให้พับแขนขึ้นเล็กน้อยอ่ะทุกคนลองดูครับแต่พับแขนแล้วต้องเกินเกินกึ่งกลางลำตัวได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
อืม
ตอนลงลงมาเนี่ยพยายามให้มือเลยไปตรงนี้ให้ได้เพราะเหมือนถ้าวิ่งเร็วมือต้องเลยยิ่งเลยอย่างนี้ยิ่งวิ่งเร็วแต่เวลาขึ้นพับแขนไปเล็กน้อยเวลาลงอ้าแขนขึ้นเล็กน้อยนะครับอ้าแขนลงนะเวลาขึ้นพับแขนขึ้นเล็กน้อยเวลาลงพับแขนขึ้นอ้าพับอ้าพับอ้าพับกำมือหลวมครับเอาเริ่มครับส่งศอกไปข้างหลังนะให้มือเลยทางสีข้างให้ได้นะครับ อ่าเริ่มครับเอาใหม่ครับกี่โมงแล้วมุมเข่าครับประมาณนี้นะมุมเข่าประมาณนี้นะครับมุมเข่าประมาณนี้นะอ่าไม่ต้องเร็วไม่ต้องแข่งกันนะครับวิ่งของใครของมันไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนะครับเอาลองดูใหม่เหวี่ยงแขนด้วยเอาลองดูครับ
วิ่งอีกสี่ร้อยนะครับเหวี่ยงแขนนะครับ
อ่าสี่ร้อยสี่ร้อยอ่าลองดูเลยครับไปได้เลยครับไปวันนี้แฟนไม่มาเหรอ โอเค
คนคนถ่ายอู้ครับคนถ่ายอู้
ครับตะตุ่มเอ้ยเอจะเกินอันนั้นสูงเกินไม่ใช่เอไม่ใช่ อย่าเกร็งเอาคราวนี้เหวี่ยงศอกข้างหลัง แขนข้างหลังอย่าเกร็งดิอย่าเกร็งแยกซ้ายขวาให้ได้อย่าเกร็งไหล่ เอาหัวไหล่เป็นจุดหมุนอ่ะเหวี่ยงได้ครับเหวี่ยงซ้ายขวาเหวี่ยงต่อเนื่อง พับแขนขึ้นมาเล็กน้อย
มีเพื่อนเลยเนี่ย
เออ
พยายามอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เอออย่าเกร็งไหล่อย่าเกร็งไหล่ส่งศอกข้างหลังอย่าเกร็งไหล่ อ่าส่งศอกข้างหลังอย่าเกร็งอ่า มือบวกการวิ่งได้เนี่ยหนึ่งอันดับแรกคือเรื่องเทคนิคที่เรามาฝึกกันทั้งหลายเนี่ยทุกส่วนเลยตั้งแต่เรื่องของการจับทรงลำตัวการเหวี่ยงแขนนะครับเรื่องการใช้สะโพกในการเคลื่อนที่เรื่องการวางเท้าเห็นไหมฮะทุกส่วนหมดเลยการใช้กล้ามเนื้อนะครับที่ถูกต้องนะกล้ามเนื้อสะโพกในการเคลื่อนที่นะครับ อะไรกันส่วนอื่นก็เรื่องความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราจำเป็นตอนนี้เราต้องเร่ง sprint เรื่องความแข็งแรงนะแต่ความแข็งแรงมันมันมันเสกได้ไหมครับ เทคนิคการวิ่งเนี่ยเรามาปรับครั้งสองครั้งเราจะดีขึ้นนะครับ นะก็อาทิตย์ต่ออาทิตย์จะดีขึ้นแต่เรื่องความแข็งแรงเราต้องใช้เวลาสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะ <laughs> เพราะตรงนี้เราต้องเล่นต่อเนื่องยิ่งกลุ่มหน้าท้องกลุ่มคอเนี่ยตอนนี้ต้องเล่นกับทุกวันนะครับเนี่ยผมก็ฝากพวกเราไปตอน stride นะครับตอนนี้ก่อนวิ่งถ้าเรามี stride นะครับ stride พยายามจับจังหวะให้ได้จับจังหวะการวิ่งให้ได้ตอน stride จำเป็นแม่นนะครับตอน stride ให้ยกขึ้นมาเก้าสิบองศาก่อนเลยฝึกนะครับเราจะได้ชินนะฝึกการยกสะโพกนะครับฝึกขึ้นมาเก้าสิบองศาเลยนะครับเวลายกนะ ยกเก้า เก้าสิบองศาปัง ปัง ปังนะครับ ยก ปัง ยกปัง ยกปัง ฝึกให้ได้เก้าสิบองศาก่อนนะครับตอน stride นะครับยกให้ได้เก้าสิบองศาเลย ของเราไม่ได้จัดงานวิ่ง เราจึงมีของกินมากกว่าเขา
เป็นงาน meeting วันที่ สิบสอง นี้นะครับ
เราคืองาน meeting นะ วิ่งด้วยใจที่คิดถึงกันนั้นเราไม่ได้เป็นงานวิ่งเราไม่ได้จัดงานวิ่ง ไม่ต้องไปซีเรียสกับระยะทาง วิ่งสมมติลงยี่สิบเอ็ดไว้ วิ่งได้แค่สิบสามโลสิบสองโลก็เอาแค่นั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับแต่วิ่งให้มีความสุขนะอ่า
ครับ
ไม่ต้องไปเคล็ดไม่เจ็บไปช่วยกันกิน แล้วก็ไปฝึกกับอาจารย์นะโอกาสโอกาสที่จะเจออาจารย์มีมากหรือมีน้อยพวกเราครับ
น้อยครับ วันนี้จบไปแล้วนะครับ เจอกันครั้งต่อไป บ๊ายบายอ๋อวันอาทิตย์นี้เจอกันวันนะครับ เจอกันวันอาทิตย์นี้ บ๊ายบาย
พอ tapering มามันจะ